ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงของนะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์สำหรับชาวบ้านครับ เช่นเคยครับวันนี้กับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านอาจารย์ฟาริด เด่นยิ่งโยชน์อีกครั้งครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จากตอนที่แล้วนะครับเรายังค้างอยู่กับสารฉบับที่สามครับ เนื่องจากว่าจะแบ่งเป็นสองช่วงในช่วงต้นและช่วงที่สองนะครับ
ครับ
ก็ผมก็ขอต่อเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ในสารช่วงที่สองมีสิ่งที่น่าสนใจคือท่านอิหม่ามอาลีอิสลามท่านบอกว่า ถ้าหากท่านมาหาข้าพเจ้าก่อนการทำสัญญานี้
ครับ
ข้าพเจ้าจะทำสัญญาซื้อขายให้กับท่าน แล้วท่านจะรู้เนื้อความเป็นอย่างไร
ครับ
ในเนื้อหาของสัญญาที่ท่านกระทำขึ้นซึ่งเราได้อ่านไปแล้วในตอนที่แล้วเนี่ย
ครับผม
ท่านได้แฝงนัยยะและข้อคิดอะไรไว้บ้างครับอาจารย์ครับ
อ่า คือ ในสัญญาตัวสัญญาข้อความที่ท่านอิหม่ามอะลีได้กล่าวกับ สุรอยบินฮาริสเนี่ย มันเป็นสัญญาของบ้านในโลกหน้าในปรโลก โดยท่านได้เชื่อมโยงของเรื่องของบ้านในโลกนี้เนี่ยเข้ากับบ้านในโลกหน้า
ครับ
ถ้าหากว่าเราพิจารณาจากข้อความในสัญญาที่อิหม่ามอะลีได้เอ่ยขึ้นมาว่านั่นคือเนื้อความที่ท่านจะทำให้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า บ้านที่ท่านอิหม่ามอะลีจะกล่าวถึงเนี่ยมันก็ประกอบด้วยผนังสี่ด้าน
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าด้านที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะ มี ภัยพิบัติอย่างหนึ่งอยู่
ครับ
นะครับอันที่สองด้านที่สองก็จะมีภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งอยู่ ด้านที่สามเนี่ยก็มีภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งอยู่ซึ่งภัยพิบัติเหล่านั้นก็ประกอบด้วย ความหวังความปรารถนาในในเรื่องของโลกนี้อีกด้านหนึ่งก็เรื่องของ
ครับ
การทะเยอทะยานมากเกินไปแล้วก็มีความผิดหวังในความทะเยอทะยานนั้น
ทะเยอทะยาน
แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็ เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความผิดหวังในชีวิต แต่ว่าด้านที่สี่เนี่ยที่ท่านบอกว่าด้านเนี้ยเมื่อเปิดออกไปเนี่ยเราจะเราจะเจอกับมารร้าย หรือว่าผู้ที่สร้างให้ความหายนะให้กับชีวิตเราเนี่ยยืนอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าประตูของบ้านหลังเนี้ยมันจะเปิดออกจากด้านนี้ไป ก็ถือว่าก็หมายความว่าท่านกำลังบอกว่าความปรารถนาของเราในโลกนี้ก็ดี ความหวังในสิ่งต่างๆก็ดีความเศร้าโศกในเรื่องต่างๆของชีวิตเราเนี่ย มันยังไม่ร้ายแรงเท่ากับ ตัวที่จะมาล่อลวงเราให้เราออกจาก สัจธรรมคำสอนของ ผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็คือตัวของมารเนี่ยนะครับ ทีนี้ ผู้ที่จะมานำเราออกจากบ้านหลังนี้ไปเนี่ยนะครับไปสู่บ้านแห่งปรโลกเนี่ยท่านก็ได้บอก ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าคน มีอยู่ผู้เดียวที่จะมานำเอาชีวิตของมนุษย์ไปเนี่ยก็คือมาลาอิกัตแห่งความตายคือหรือมาลิกินเมาต์เนี่ยนะครับ
ครับ
มาลิกินเมาต์เนี่ยท่านอิหม่ามอะลีก็บอกว่าเขาจะมายืนรอแล้วก็นำเอาทุกๆชีวิตไปเนี่ยโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า แล้วก็ในวันที่เขายังไม่พร้อมจะเดินทางไปเนี่ย มาลิกินเมาต์นี่ก็ไม่เคยที่จะมารอดีแล้วท่านก็ยกให้เราเห็นชัดเจนอีกว่า มาลิกินเมาต์คนเนี้ยอย่าว่าแต่ชีวิตของสุรอยบินฮาริสที่เป็นผู้พิพากษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลย
ครับ
แม้แต่ จักรวะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์อย่างฟาโรห์
อืมครับ
แห่งจักรพรรดิแห่งกรีซแห่งกรีกแห่งเปอร์เซียแห่งฮิมยาร์ แห่งเยเมนเนี่ยก็ได้ถูกกระชากลากดึงโดยมาลิกินเมาเนี่ยไปสู่ปรโลกแล้ว แล้วก็ในการที่มาลิกินเมามากระชากอวิญญาณของบรรดาจักรพรรดิเหล่านี้ไปเนี่ย มันมีผลทำให้ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของบุคคลเหล่านั้นเนี่ย ได้ล่มสลายหายไปจากโลกนี้ด้วย เป็นการชี้สะท้อนให้เห็นว่าแล้วจะเอาอะไรกับบ้านของ ชูรอยบินฮาริส
ครับ
นะครับนี่ก็คือคำ เตือนจากท่านอิหม่ามอะลีแล้วก็ยกให้เห็นว่า ความหายนะของของชีวิตในโลกนี้เนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะพิสูจน์ได้โดยท่านยกเอาความยิ่งใหญ่ของบรรดากษัตริย์เหล่านี้เนี่ยมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับ ชูรอยแล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยท่านก็สรุปขมวดความว่า คือท่านก็ได้ชี้ให้เห็นถึงความ ไม่จีรังยั่งยืนนะครับความ โดดเดี่ยวเดียวดายของชีวิตในโลกนี้ ในวันที่เราต้องจาก ครอบครัวจากทรัพย์สมบัติจากหน้าที่การงานของเราไป ซึ่งเมื่อเรายังมีสุขภาพดีหรือว่ามี ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยเราก็รู้สึกมีความสุข
ครับ
แล้วก็มีความเพลิดเพลิน จากชีวิตในโลกนี้ที่มีความสะดวกสบายจากปัจจัยยังชีพต่างๆท่านก็ได้ชี้ให้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ นี่คือ เนื้อความตอนท้ายของสารฉบับนี้ครับ
ครับแล้วจะเห็นว่า ในสารฉบับนี้เนี่ยท่านก็จะ แฝงด้วยกับ ปิดท้ายด้วยกับโองการจากความคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ซึ่ง ลักษณะของสารที่ส่งไปแม้จะเป็นให้กับบรรดาผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับท่านเนี่ย
ครับ
ก็โดยส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับคือว่าจะ เตือนสติแล้วก็แฝงไว้ด้วยกับ
ครับ
โองค์การจากความคัมภีร์อัลกุรอานด้วย
ฮะ ก็คือ
อย่างนั้นตลอดเลยใช่ไหมครับ
หาสารของอิหม่ามอะลีเนี่ยจะมีลักษณะเดียวกันทุกเกือบทุกฉบับถ้าเราจะศึกษากันต่อไปเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ท่านจะชี้ให้เห็นถึงสาเหตุ ที่ท่านเนี่ยต้องส่งสารฉบับนี้มาถึงบุคคลผู้นี้หรือว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ก่อนว่าเพราะอะไร ก็หมายความว่าสาเหตุนั้นก็คือ ต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหา หลังจากที่ท่านได้อธิบายชี้แจงแถลงไขถึงบรรดาสาเหตุต่างๆแล้วเนี่ยท่านก็จะนำเอาสิ่งที่มันเป็น คำตอบหรือว่าเป็นสัจธรรมที่ตรงกันข้ามกับสาเหตุที่เกิดปัญหาจากการกระทำของบุคคลเหล่านี้ให้เขาเห็น แล้วจากนั้นท่านก็จะบอกถึง ความไม่จีรังยั่งยืนแล้วก็ผลที่ตามมาจากการกระทำสิ่งเหล่านี้ให้คนเหล่านี้เห็น
ครับ
พอจบเนี่ยท่านก็จะสรุปว่าแล้วแนวทางเนี่ยที่บุคคลเหล่านี้จะ รอดพ้นหรือว่าแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำอย่างไร แล้วเมื่อแก้ไข ตามแนวทางที่ท่านให้มาแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคนเหล่านี้ไม่ยินยอมปฏิบัติตามที่ท่านได้แนะนำมาเนี่ยท่านก็จะบอกอีกว่าแล้วผลลัพธ์ที่เกิดจากการไม่แก้ไข ในสิ่งต่างๆตามที่ท่านแนะนำมาเนี่ยจะเกิดผลอะไรขึ้นก็คือผลร้ายหรือว่าผลเสีย แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านก็จะบอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติตาม คำแนะนำของท่านเนี่ย มันจะมีผลดีต่อคนคนนั้นหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นได้อย่างไร ทั้งชีวิตในโลกนี้แล้วก็ชีวิตในโลกหน้าแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วท่านจะเน้นถึงผลประโยชน์หรือว่าความดีความงาม ที่เกิดกับชีวิตในโลกหน้ามากกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็ จะ กล่าวถึงตัวท่านเองว่าสิ่งต่างๆที่ท่านให้คำแนะนำมาเนี่ยหรือว่าคำตำหนิอย่างรุนแรงของท่านเนี่ย นะครับคืออันนี้มีจุดอยู่นิดนึงก็คือว่าเมื่อท่านอิหม่ามอะลีได้ส่งคำตำหนิติเตียนไปหาบุคคลต่างๆเนี่ย คำตำหนิติเตียนที่มีความรุนแรงมากที่สุดเนี่ยคือคำตำหนิติเตียนที่ท่านส่งให้กับคนที่ท่านรัก
อืม
คือจะมี เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันไปในตอนต่อๆไปเราจะเห็นว่าบรรดาเจ้าเมืองบรรดาเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยเป็นคนที่อิหม่ามอะลีรักมากเลย
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยเราอาจจะยกตัวอย่างตอนนี้เลยก็ได้ว่าอย่างมุฮัมมัดบินอบูบักรเนี่ย
ครับผม
ซึ่งเราก็ได้ได้คุยพูดคุยกันมาแล้วว่าได้ ได้รับการเลี้ยงดูมาจากท่านอิหม่ามอะลีตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยแล้วก็ถูกส่งไปเป็นเจ้าเมืองอียิปต์เนี่ยแล้วก็มุฮัมมัดก็
ยังดู
มีเรื่องที่อิหม่ามอะลีจะต้องให้คำแนะนำหรือว่าตำหนิติเตียนเนี่ยท่านก็ตำหนิอย่างรุนแรง
อืม
และคนเหล่านั้นเนี่ย ซึ่งไม่มุฮัมมัดคนเดียวอย่างท่านอุสมานอิบนิฮุไนฟท่านซะห์อิบนิฮุไนฟซึ่งเป็น น้องชายของอุสมานแล้วก็ถูกส่งไปเป็นเจ้าเมืองมักกะเนี่ย
ครับ
ก็ถูกตำหนิติเตียนจากอิหม่ามอะลีอย่างรุนแรง แล้วคนเหล่านี้เนี่ยก็รู้ดีว่า ความรุนแรงที่อิหม่ามอะลีได้ตำหนิไปเนี่ยเป็นเป็นความรุนแรงที่เกิดจากความรัก
ครับ
คนเหล่านี้ ต้องการให้เขาเนี่ยหลุดพ้นจากความรับผิดชอบหรือว่าความบกพร่องที่ทำเนี่ยไปสู่ความสมบูรณ์ ก็พวกเขาจะยอมรับแล้วก็ยินดีที่ได้รับคำตำหนิติเตียนจากอิหม่ามอะลี
ครับผม
นะครับซึ่งก็เป็นคำพูดจากพวกเขาโดยตรงนะครับอย่างที่ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยซึ่งเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องเพราะว่าท่านอับบาสกับท่าน อิหม่ามอะลีเนี่ยก็เป็น ท่านอับบาสกับท่านอบูตอลิบเนี่ยเป็นก็เป็นพี่กับน้อง ท่านอับบาสท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสซึ่งขณะนั้นได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมือง เข้าใจว่าเป็นเจ้าเมืองบัสรอ
ครับ
นะครับอยู่ที่บัสรอ ท่านบอกว่า จดหมายหรือว่าสารที่อิหม่ามอะลีส่งมาตำหนิเขาเนี่ยตำหนิอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ย เป็น สิ่งที่ดีที่สุด รองจากคำพูดหรือว่าคำกล่าวของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งที่เป็นจดหมายที่ส่งไปเพื่อ เพื่อที่จะตำหนิความบกพร่องในการทำงานของ ของตัวอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเองนะครับ
ครับ
ทีนี้ เมื่อท่านได้จากสารที่ส่งไปถึงสุรอยบินฮาริสเนี่ยนะครับ ก็คือเราพูดมาถึงว่าเป็นการสรุปว่าถ้า ได้รับทราบความบกพร่องแล้วท่านแนะนำแล้วว่าที่จะแก้ไขต้องทำยังไงแล้วก็ท่านก็จะบอกว่า ถ้าแนะนำแล้วไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแนะนำจะเกิดอะไรขึ้นและสุดท้ายท่านก็จะ ยกเอา วจนะของท่านศาสดาเนี่ยมาเป็น เครื่องเน้นย้ำหรือบางทีท่านก็ยกอายะกุรอาน ทีนี้ว่าโดยความจริงแล้วเนี่ยคำพูดของท่านอิหม่ามอะลีตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบในทุกๆสารเนี่ยก็คือสิ่งที่ได้
ครับผม
สังเคราะห์มาจากองค์การของคัมภีร์อัลกุรอานแล้ว ได้สังเคราะห์มาจากวจนะหรือว่าสุนนะของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากคุณสมบัติของอิหม่ามอะลีที่เราได้กล่าวถึงกันมาตอนต้นแล้ว
ครับผม
นะครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่ โดยส่วนตัวที่ว่าผมได้นะครับและคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็น่าจะได้รับจากสารฉบับนี้ สิ่งหนึ่งในแง่ของการปกครองกันเลยนะครับการปกครองเนี่ย
ครับ
ตามความเข้าใจนะผมคิดว่า แสดงว่าท่านอิหม่ามอะลีเมื่อท่านขึ้นมารับตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์ของอาณาจักรอิสลามแล้วเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ไป ปลดทุกคนที่ ไม่ได้ท่านไม่ได้แต่งตั้ง
ครับ
อันนี้ก่อนเลยนะครับ
ใช่
สอง ให้คำแนะนำในการปกครอง
ครับ
แล้วก็ให้แก้ไข
ครับ
ทั้งนี้ก็อย่างเช่นอาจารย์ได้บอกไว้ว่าอยู่ในพื้นฐานแห่งความถูกต้อง
อ่าแล้วก็เหตุผล
และก็สัจธรรมและด้วยความรักที่ท่านมีต่อทุกๆคนนะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ผมคิดว่ามีสิ่งหนึ่งที่ ผมก็น่าจะอยากทราบและท่านผู้ชมทุกท่านก็อยากทราบเหมือนกันสำหรับสารฉบับนี้
ครับผม
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ท่านชูร้อยบินฮาริสเมื่อท่านได้รับสารฉบับนี้แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
ในประวัติศาสตร์ได้บอกไหมครับว่า ท่านได้นำดำเนินการต่อไปอย่างไรแล้วก็
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตัวท่านตรงนี้ครับ
คือท่านสุรอยบินฮาริสนี่ก็ยอมรับในความบกพร่องและความผิดพลาดของท่านนะครับแล้วก็ โดยธรรมเนียมปฏิบัติของผู้ที่ทำหน้าที่เหล่านี้เนี่ยอิหม่ามอะลีก็จะเรียกตัวคนเหล่านั้นเนี่ยไปพบที่เมืองกูฟะห์
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าในสมัยการปกครองของท่านเนี่ย เมืองกูฟะห์ก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรของท่านนะครับ บรรดาเจ้าเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเมื่อกระทำความผิดนะครับแล้วก็ถูกตำหนิแล้วก็ถูกท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยเรียกตัวมาพบเพื่อจะสะสาง บัญชีต่างๆคำร้องเรียนนี่เป็นจริงหรือไม่อิหม่ามอะลีก็ต้องมาสอบสวนก่อนว่าไม่ใช่ว่าคนมาร้องเรียนแล้วก็ท่านก็ จัดการปลดไปตามที่เขาร้องเรียนโดยไม่สอบสวนท่านจะเรียกมา ทีนี้บรรดาเจ้าหน้าที่หรือเจ้าเมืองเหล่านี้ก็จะมีอยู่สองประเภท นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเราพูดคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพบว่าในสองประเภทนี้ก็จะปรากฏอยู่
ครับ
อย่างสม่ำเสมอก็คือพวกหนึ่งเนี่ย ก็คือหอบเอาทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่ตัวเองฉ้อฉลเนี่ย ไปที่อื่น ก็คือไปเข้ากับฝ่ายอื่นซึ่งฝ่ายอื่นในสมัยนั้นก็มีอยู่ฝ่ายเดียวก็คือไปเข้ากับทางฝ่าย มุอาวิยะห์ซึ่งเป็นเจ้าเมืองดามัสกัสที่ซีเรีย กับอีกฝ่ายกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเดินทางมาพบอิหม่ามอะลีแล้วก็นำบัญชีต่างๆเนี่ยมา ให้ที่อิหม่ามอะลีดูท่านอิหม่ามอะลีก็จะสะสาง แล้วก็หลังจากที่พบว่า มันติดลบกันเท่าไหร่มัน มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงเอาของส่วนรวมไปใช้กี่บาทกี่สตางค์เนี่ยท่านก็จะคิดบัญชีมาแล้วก็คุณติดหนี้ ส่วนรวมเท่าไหร่ หนึ่งแสนสองแสนสามแสนดิรฮัมพวกนี้
ครับ
ท่านก็ให้ใช้คืนมา
อืม
เมื่อยอมรับผิดแล้วเนี่ยท่านก็ให้ทำหน้าที่นั้นต่อ ยกเว้นว่ามีการโต้เถียงหรือว่ามีการไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ท่านได้สอบสวนแล้วเนี่ย เป็นความจริงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ในระดับอย่างท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยสอบสวนแล้ว คิดคำนวณแล้วเนี่ยท่านก็มีฝ่ายเรียกว่าฝ่ายตรวจสอบ บัญชีของท่านเนี่ยตรวจสอบอย่างละเอียดเลย ถ้าไม่ยอมรับก็ท่านก็ต้องปลดไป
ครับ
ท่านก็ทำขนาดนี้แต่ว่าสุรอยเนี่ย
ครับ
ก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปก็ท่านอิหม่ามอะลีก็ให้โอกาสในทำในการทำหน้าที่ เป็นผู้พิพากษา ครับซึ่งก็หมายความว่า คำว่าผู้พิพากษาในสมัยนั้นนั่นคือกอดี
ครับ
กอดีนี่คือต้องตัดสินคดีความไปตามหลักการของอิสลามตามกุรอานตาม
ครับ
หะดีษ ในขณะที่อิหม่ามอะลีเป็นคอลิฟะห์อยู่เป็นผู้ที่มีความรู้มากที่สุดเนี่ย สุรอยยังรับความไว้วางใจเป็นกอดีเนี่ยก็แสดงว่าตัวสุรอยเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้มากพอสมควรทีเดียวนั้นไอ้ความรับผิดชอบความรู้ชอบชั่วดีเนี่ยก็ยังมีอยู่มากเพียงแต่ว่าใน
ครับ
ถ้าตามที่เราน่าจะวิเคราะห์ได้เนี่ยก็คือใช้รับราชการมาตั้งแต่สมัยอุสมานซึ่งมันมีความหละหลวม
ครับ
มีการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงมีการเบียดบังกันอย่างทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่คุ้นเคยกับระบบที่อิหม่ามอะลีต้องการที่จะมาปฏิรูป ท่านอิหม่ามอะลีก็ให้ให้โอกาสในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวแล้วก็
ครับ
ทำหน้าที่ต่อไป
ก็อย่างนี้ว่าการปกครองศาสนาอาณาจักรของท่าน อิหม่ามอะลีอิสลามเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะเน้น ทั้งอาณาจักรและศาสนาจักร
และศาสนา
ไปในเวลาเดียวกันคือใช้ศาสนา
ครับ
ปกครอง
ครับก็คือจริงๆไม่มีอาณาจักรไม่มีศาสนาจักร
อาณาจักร ครับ
เป็นอันถ้าในภาษาของนักประวัติศาสตร์อิสลามในรุ่นก่อนก็จะบอกว่าเป็นอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอิสลามไปหมด
ครับ
อ่ามันจะไม่มีอย่างอย่างถ้าเราเปรียบเทียบทุกวันเนี่ย ถ้าปกครองในรัฐอิสลามเนี่ยมันก็จะไม่มีธนาคารอิสลามไม่มีโรงเรียนอิสลามไม่มีโรงพยาบาลของอิสลาม เพราะทุกอย่างในในรัฐฐานเนี่ยมันเป็นอิสลามหมดแล้ว
ครับ
อาหารก็ไม่ต้องไปติดตราฮาลาลจาก คณะกรรมการอะไร
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรของผู้เป็นเจ้าแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอิสลามทั้งหมดเลย
ครับ
ธนาคารก็เป็นธนาคารของรัฐของเราไม่ต้องมีคำว่าอิสลามต่อท้าย
อืม
อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่ง สิ่งที่ได้ประโยชน์ที่สุดสำหรับ ท่านผู้ชมเองและผมเองนะครับก็คือว่า เราได้ประโยคจากพระคัมภีร์อัลกุรอานนะครับที่ท่านได้ระบุไว้ในท้ายของสารเนี่ยครับ
ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนเรานะครับ
ครับ
คือโองการที่บอกว่า และเราผู้แสวงหาชีวิตความสุขในโลกนี้ จะประสบกับความขาดทุนเป็นแน่แท้
ครับ
โดยเฉพาะการแสวงหา ที่ได้มาโดยมิชอบ
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุสลิมเองหรือว่า คนที่ไม่มุสลิมเองถ้านำไปใช้นำไปปฏิบัติ
ครับ
ก็ย่อมเกิด ประโยชน์และความสุขต่อตนเองและต่อส่วนรวม
ครับผม
นะครับนะครับ
ครับผม
นะครับเรายังพอมีเวลา จะต่อสำหรับสารฉบับที่สี่เลย
ครับได้ครับ
นะน่าจะได้นะครับเพราะเท่าที่ดูผมมองดูสารที่สี่ก็น่าสนใจครับแต่ว่าจะเป็นสารสั้นๆนะครับ
ฮะ ครับ ได้ครับ
ผมขอเริ่มที่สารฉบับที่สี่เลยนะครับ สารฉบับนี้ท่านมีถึงไปยังผู้ปกครองเมืองคนหนึ่งนะครับ
ครับ
เนื้อสารกล่าวว่า ดังนั้น ถ้าหากท่านกลับสู่ใต้ร่มเงาแห่งการภักดี นั่นคือสิ่งที่เรารักและปรารถนามัน และถ้าท่านนำตัวเองสู่การละเมิด และการฝ่าฝืน ท่านจงปล่อยมันไป จงเข้าหาบุคคลที่เชื่อฟังท่าน จงออกห่างจากผู้ที่ฝ่าฝืนท่าน และจงรู้สึกเพียงพอต่อผู้ที่คอยปกป้อง และช่วยเหลือท่าน คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริง การไม่มีนั้นบางครั้งดีกว่าการมีเสียอีก และการนั่งนิ่งเฉยบางครั้งก็ดีกว่าการลุกขึ้นยืน สารฉบับนี้เพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ทีนี้ต้นสารบอกว่าได้ส่งไปยังผู้ปกครองเมืองคนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์พอจะให้รายละเอียดได้ไหมครับว่าถึงใคร
ครับ
ครับในสารฉบับนี้ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ปกครองเมืองคนนี้เนี่ยก็ไม่มีชื่อระบุไว้ในศาลนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้ว ศาลฉบับนี้ส่งไปถึงบุคคลผู้นี้ในฐานะที่เขาเป็นผู้บัญชาการของกองทหาร ซึ่งท่านได้ส่งไปปฏิบัติการทางทหารครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่ง ในช่วงแรกที่ท่านขึ้นเป็นคอลิฟะห์เนี่ยนะครับยังไม่มีการ สู้รบนะครับคือหลังจากที่เกิดการสู้รบใหญ่กับ ท่านหญิงไอชาแล้วก็ พรรคพวกของท่านเนี่ยในสงครามบัสรอหรือสงครามอูฐนะครับ ช่วงนั้นท่านก็จะส่งบรรดา ผู้ที่ท่านแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองเนี่ยเดินทางไปยังเมืองต่างๆ
ครับ
เพื่อที่จะไปทำหน้าที่แทนเจ้าเมืองคนเดิม นะครับอย่างที่เราเคยพูดคุยกันแล้วว่า มันจะมีเจ้าเมืองอยู่อยู่อยู่ กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดเป็นบุคคลใกล้ชิดกับคอลิฟะห์อุสมานเนี่ยแล้วก็มีพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสม ซึ่งพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่สมัยท่านศาสดา
ครับ
คือบางคนเนี่ยพ่อของเขาก็เคยเป็นคนที่ เคยดูถูกดูหมิ่นเคยล้อเลียนท่านศาสดาแล้วก็ ตัวของบุตรชายเนี่ย ก็มีชีวิตเป็นมุสลิมเนี่ยบางคนก็รับอิสลามในช่วงที่ ท่านศาสดายึดยึดมักกะแล้วซึ่งยึดมักกะเนี่ยก็เหลืออีกแค่สองปีเพียงสองปีที่ท่านศาสดาจะเสียชีวิต
ครับ
บุคคลเหล่านี้ก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองนะครับอยู่ทั่วไปหมดเลยทั้งเมืองกูฟาเมืองบัสรอ เมืองเยเมนเมืองอะไรต่างๆนะครับแล้วบางคนก็จะเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับท่านคอลิฟะห์อุสมานอย่าง วาลิดบินอุตบะห์ บางคนก็จะเป็นพี่น้องร่วมบิดาก็คือ บิดาคนเดียวกันแต่คนละมารดาบางคนก็เป็นมารดาเดียวกับท่านแต่ว่าคนละบิดากับท่าน
ครับ
คนเหล่านี้เนี่ยก็มีความ ประพฤติที่ไม่ไม่ไม่เหมาะสมในฐานะที่เขาถือว่าเป็นญาติใกล้ชิดกับคอลิฟะห์ด้วยแล้วก็พฤติกรรมเดิมก็ไม่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วด้วย นะครับความความไม่เหมาะสมเนี่ยมีหลายอย่างอย่างเช่นวาลิดบินอุตบะห์เนี่ย ในครั้งหนึ่งก็มาละหมาดซุโบฮ์ที่ละหมาดซุบฮีที่มัสยิดในเมืองที่ตัวเองเป็นเจ้าเมืองอยู่นะครับ
ครับ
ก็เมามา แล้วก็ไปละหมาดซุโบฮ์ละหมาดซุบฮีเนี่ยไปถึงสามรอกะอัต
ครับ
แล้วก็มีบรรดาซอฮาบะห์ที่ละหมาดอยู่ตามหลังนี่ก็บอกว่าเนี่ยละหมาดไปตั้งสาม รอกะอัตละหมาดซุโบฮ์มีมีแค่สองรอกะอัตก็
ครับ
วะลีดบอกว่าจะเอาอีกรอกะอัตหนึ่งได้ไหมล่ะจะเอาไหมล่ะจะละหมาดให้เนี่ยก็ถือว่าไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวของ
คือ
ของ
หลังจากโดนทักท้วงแล้วก็
ใช่ฮะ ก็ เจ้าเมืองที่ไปเนี่ยก็ในฐานะเป็นแม่ทัพด้วย
ครับ
จริงๆแล้วอันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ท่านอิหม่ามอะลีสั่งว่าจงนำเอาทหารที่ร่วมทัพไปเนี่ยเฉพาะทหารที่มีไว้วางใจได้
ครับ
มีความศรัทธาที่แท้จริงในอิสลาม เพราะว่าการที่มีทหารเหล่านั้นไปอยู่ในกองทัพเนี่ย คือไม่มีทหารเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในกองทัพเนี่ยมันมันดีเสียกว่าเอาพวกนี้เข้าไปอยู่ในกองทัพเพราะว่าเมื่อไปถึงเวลาที่จะรบจริงๆเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะแสดง การปฏิเสธแล้วก็ละทิ้งกองทัพไป
อืม
ท่านจึงสั่ง เจ้าเมืองคนนี้ในฐานะเป็นผู้นำกองทัพเนี่ยให้ดูแลในเรื่องของการ รีครูท กำลังทหารเข้ามาเพื่อที่จะไปรับตำแหน่ง เจ้าเมืองนั้นๆซึ่ง ก็มีมีเมืองมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลง เจ้าเมืองเดิมได้เพราะว่าเขาทางฝ่ายเจ้าเมืองเดิมก็เตรียมกำลังทหารไว้ต่อสู้
อื
ท่านก็สั่งให้
ม
กองทัพของท่านเดินทางกลับ นะครับอันนี้ก็คือความเป็นมาของสารฉบับสั้นๆฉบับนี้นะครับ
อืมครับผม อืม ครับ ก็พอดีกับเวลาครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็ ท่านผู้ชมครับ นะฮ์ญุลบะลาเฆาะฮ์สำหรับชาวบ้าน ในวันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันตอนหน้าครับกับผมและอาจารย์ฟาริดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์